ในการ สนทนาธรรมหรือว่าแสดงธรรมแต่ละครั้ง เออ เริ่มตั้งแต่ขั้นต้น เรียกว่าบารมีขั้นต้น ก็แสดง ขั้นกลางก็แสดง ขั้นปรมัตถะสูงสุดถึงนิพพานก็แสดง หลายๆคนที่ฟังนั่นน่ะ เออจะสับสนในตัวเองตัวเองได้ถึงขั้นใด ก็ให้ เบิ่งตัวเองนั่นแหละว่าเฮาสามารถทำได้ในขั้นใด เออบารมีขั้นต้นหรือว่าการสั่งสมบุญขั้นต้น ในเรื่องของทานถ้าศีลมันบ่ได้ก็เอาทานมั่ง เออเอาทาน <coughs> จะอย่าให้ขาด ทานนี่ อย่าให้ขาดมี มีหน่อยมีหลายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถ้าขันศีลมันบ่ได้สมมุติว่า โดย ทานขอให้มีเป็นประจำเด้อ บ่ว่าสิทานหยังก็แล้วแต่ขอให้มีเป็นประจำ <coughs> ทานกำลังกายในการช่วยเหลือบุคคล ต่างๆหรือว่างานวัดงานสาธารณะจังซี่ก็เฮ็ดไป ทีนี้ ศีลนี่ เรียกว่ามันยังอัตคัดในการทำมาหากินอยู่จังซี่ เออยังมีการฆ่าสัตว์อยู่บางที่ก็ลักมั่งจังซี่ ก็ขอให้ทุกคน ตัดเข้ามาตรงที่ว่าเวลาเฮาสิมานอนแล้วเวลาเฮาสินอนนั่น ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตเจตนาขึ้นมาในการสมาธิทานศีลโดยตัวเอง ให้ตั้งใจสมาทานโดยตัวเองเดสาธุนี่เฮาก็ไหว้พระพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเสีย เออก็ขอข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้านี่ เออ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนตื่นนอนแล้วเลิกกัน เออนี่คือเฮาบอกในขั้นต้นไว้ <coughs> บอกตามความเหมาะสมในฐานะตัวของเองนั่นแหละ อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่ต้องไปหนักใจมันสิกังวล เออถ้าสิได้ความบริสุทธิ์ก็ให้มันได้ความบริสุทธิ์ตอนที่เฮานอนนั่นแหละ พยายามละอารมณ์ความกังวลในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเฮ็ดจังใดมันก็นอนแล้วอย่าทำงานทั้งๆที่มันนอนอยู่ เออ บ่เข้าใจคำว่าบ่อย่าทำงานทั้งๆที่นอนอยู่ เออคือคิดนั่นแหละคิดมื้ออื่นเฮ็ดนั่นมื้ออื่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้คิดเล่าร้อนและกังวลอยู่เพราะสำนั้น เออ ถ้าเฮาว่างจิตลักษณะแบบนี้ คือว่ามันนอนไหลตายหลับตายจังซี่มันไปอบายเด้อ พยายามที่ ตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลนะ โดยตัวเองนี่บอกขั้นต้น สมาทานศีลตัวเองอย่างอย่างตั้งใจอย่างเจตนานั่นแหละ เออไหว้พระซะอรหังสัมมาแล้วนะโมสามจบพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เออบัดนี้ก็ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้านี่นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนเด้อ นั่นแหละให้ว่าไปจังซั่น เออจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนเมื่อตื่นนอนแล้วเลิกกัน สมาทานพร้อมนั่นแหละแล้วก็เลิกพร้อมมันจังบ่ตัวเจ้าของ มันสิค่อยๆหมุนขึ้นไปในทางดีของมันเองดอกเออ มันสิค่อยๆเป็นไปอาชีพการงานการเงิน อ่าสิค่อยๆเป็นไป ในขณะ เดี๋ยวไล่เลี่ยงอีกที่หนึ่งว่าท่านก็คอยมีเป็นประจำ เออใส่บาตรใส่หยังก็ใส่ไป แล้วก็การ อยากปล่อยสัตว์ปล่อยหยังแต่มีโอกาสปล่อยก็ปล่อยไปหรือ เออซอยกำลังแรงกายทางทางสาธารณะ เอาขนมให้เด็กหน่อยเอาอาหารให้สัตว์ก็แล้วแต่ อย่าลืมว่าบุญเกิดขึ้นได้ตลอดเด้พวกนี้บุญมันเกิดจากคนให้เด้ เออแต่ว่าอานิสงส์มันสิต่างกันอยู่เท่านั้นเอง นั่นว่าให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานอานิสงส์หนึ่งร้อยอย่างสิ ให้ทานกับคนทุศีลคือคนบ่มีศีลคนเลวจังสี่ก็มีอานิสงส์เป็นพัน ทานกับคนมีศีลก็อานิสงส์สูงขึ้นเป็นหมื่น ให้ทานกับผู้ทรงฌาน ก็มีอานิสงส์เป็นแสน อันนี้ให้ทานกับพระอริยะเจ้าโสดาขึ้นไปนับประมาณไม่ได้นี่คืออานิสงส์มันต่างกันแบบนี้ต่างหาก แต่ว่าคำว่า บุญเนี่ย บุญนี่เกิดจากผู้ให้ถ้าเฮาให้โดยบ่ได้หวังหยังเลยสิ่งใดเลยบ่ว่าจะให้อาหารแด่สัตว์ให้อาหารปลาให้อาหารมด ให้อาหาร หมูหมากาไก่ก็ว่าไป บ่ต้องอธิษฐานขอหยังดอกแต่ว่าอุทิศบุญได้ เออนี่คือความบริสุทธิ์อย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ปรารถนาหยัง จึงเรียกว่าทานที่ไม่ได้ปรารถนาสิ่งใดๆเลยนั่นน่ะ เออทำเป็นประจำทำจนชินนะ เออเฮ็ดอยู่จังซั่นบ่ว่าสิทานให้ไผก็สร้าง เออให้สัตว์เดรัจฉานให้คนทั่วไปหรือให้พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาบ่รู้ดอกว่าเพิ่นทรงฌานหรือบ่ทรงฌานเฮาบ่รู้ว่าเพิ่นศีลดีหรือบ่ดีก็สร้างอันนั้นบ่เกี่ยว หมายถึงตัวเฮาเองนะ เออเฮาบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นโสดาสกิทาคาอนาคาแต่ว่าท่านณ ครั้งใดขณะใดนี่ก็สร้างบ่ต้องอธิษฐานใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าให้อุทิศบุญ คำว่าอธิษฐานนี่ไม่ต้องไปปรารถนาขอในสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ต้องขอเลย อยู่ซื่อๆเลยเอาให้สมมุติว่าเฮาใส่บาตรปุ๊บนี่ขอบุญนี้จงถึงแด่นี่คือการอุทิศบุญ แต่ว่าเออขอให้ข้าพเจ้าจงถูกหวยขอให้ข้าพเจ้าจงมีอายุยืนขอให้ข้าพเจ้าจงนั้นจงนี้หยุด เออตัณหาตัวนี้สิเป็นเครื่องกั้นเฮาทันทีเลย เออมันสิสั่นมันบ่ได้อานิสงส์ในความต่อไป จังว่านี่เบื้องต้นให้เบื้องต้น